คุณอัจฉริยะหรือว่าลุงอัดเนี่ยไปตามคำนัดหมายนะฮะไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ทีนี้ลุงอัดเนี่ยบอกเดี๋ยวรอดูบิ๊กเซอร์ไพรส์ฮะ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วครับบิ๊กเซอร์ไพรส์แล้วก็พูดทิ้งท้าย
ค่ะ
คือเขาบอกอย่างนี้อันนี้ลุงอัดเป็นคนพูดนะเขาบอกว่าเอ๊ะแม่จิ๋ม
อืม
รับทราบข้อกล่าวหาที่
กับแตงโมอาจจะไม่ใช่แม่ลูกที่แท้จริง
ตำรวจ
โอ้โฮ
ชุดภาคหนึ่งนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ลุงอัดเป็นคนให้สัมภาษณ์นะครับ
แจ้งความผมสองคดี
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับไปพบกับตำรวจสน.
แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ประชาชื่น นะครับ เพื่อให้มันจบไป
พหลโยธินไปรับทราบข้อกล่าวหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ
ถูก ก็คดีดูหมิ่น
หลังจำกันได้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเข้าไปแจ้งความเอาไว้
นะ อันนี้ของจริงเลยคือยี่สิบสองจุดสามสองจุดศูนย์ห้า
คุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้นอกจากจะมารับทราบข้อหาตามหมายเรียกแล้วยังนำหลักฐานเป็นจี
เหลือห้าคน นะครับเหลือห้าคน
พี เอส มายืนยันว่าตำรวจภาคหนึ่งสร้างหลักฐานเท็จ
นะอันนี้เหลือห้าคน
เนื่องจากว่า จี พี เอส และก็เวลาที่เรือไม่ตรงกันฮะย้ำว่าไม่กังวลมั่นใจว่าไม่ถูกดำเนินคดีแน่ฮะ
ผมมีไพ่เป็นเข่งอ่ะ อยู่ที่อยู่ที่จะเล่นกับตำรวจภาคหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการแจ้งความกับแม่แตงโมที่ลุงอัดบอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ บอกเลยฮะจะเริ่มแจ้งความคดีแรกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ที่สภ.พระประแดงก่อนเดินทางไปจังหวัดทางภาคอีสานเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับแตงโมฮะว่าแม่กับแตงโมเป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่เขาบอกอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ
อืม
เอางี้ว่า วันอาทิตย์สิบโมงที่สภ.พระประแดง จัดให้คุณแม่หนึ่งคดีแรกก่อนเลยไม่ต้องรอละยี่สิบ พอดีนายสั่งมาละว่าเดินหน้าฟ้องอย่างเดียวยี่สิบวันอาทิตย์เนี้ยนะ จัดให้คุณแม่หนึ่งคดีแรก เพราะว่าเพราะว่านายสั่งแล้วว่า อย่าไปให้ราคาคุณแม่ละ เดินหน้าตีเขาอย่างเดียว ฟ้องอย่างเดียวก็จะเริ่มฟ้องตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยนะ ก็เริ่มทยอยฟ้องเลยแต่ว่าวันอาทิตย์นี้คดีแรก เพราะว่าเพราะว่านายสั่งแล้วว่า
อ่ะคุณผู้ชมฮะเท่าที่สังเกตตามภาพนะปรากฏว่าทีมทนายที่เดินทางไปพร้อมกับคุณอัจฉริยะวันนี้เนี่ยคือทีมทนายของ คุณเต้ฮะ
อืม
อ้าวแล้วตกลง
เอ๊ะแต่เห็นเมื่อวานบอกว่าไม่
ไม่รักกันแล้ว
เออ ไม่รับดูแลไม่เป็นไร
เอาเป็นทีมทนายของคุณเต้นะครับไปพร้อมกับคุณอัจฉริยะวันนี้จะเดินทางไปพร้อมกันด้วยหลายคนก็เลยสงสัยอ้าวกลับมารักกันอีกแล้วหรือเปล่านะครับขณะที่อีกคนหนึ่งฮะทนายตั้ม
ค่ะ เออ
ทนายตั้มทนายตั้มสิทธาโพสต์ภาพ นี่ฮะ โพสต์ภาพเป็นอย่างนี้บอกว่าวันนี้จากที่เห็นพี่อัด ข้าศึกรอบด้าน
อืม
ถึงแม้เราจะเคยมีประเด็นขึ้นโรงขึ้นศาลกันแต่เพื่อน้องแตงโมต้องไม่ตายฟรีถ้าพี่อัดมีหลักฐานคลิปมีดกรีดขาหลักฐานฆาตกรรมจริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่แม่พูดออกสื่อว่าเป็นเรื่องโกหกทนายตั้มยืนยันว่ายินดี พักความบาดหมางและจะช่วยเต็มที่พร้อม support
โอ้
นี่ฮะ อ้าวทนายตั้มว่ายังไง ตกลงแล้วเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนาะว่าตกลงแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรักเดี๋ยวชอบเดี๋ยวอะไรกันยังไงงงกันไปหมดแล้วฮะ
นี่ไงเขาบอกพักความบาดหมาง
ไม่รู้เหมือนกันอ่า
เออ อะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้